ใช่แล้ว ไก่นะ ไก่นอนอยู่บนห้องไก่ มาน้ำพอบุญพี่น้องคนนั้น
ตกแล้วตกแล้ว
ตกไอ้ลูก
หมดแล้ว
สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า
อย่าไปแล้ว
จ่อยเด้อ อยากเมืองไก่อยากเมืองไก่
สวัสดี
ใช่ไก่นะลูก โไก่ ไก่นอน กุ๊ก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  ตกไอ้ลูก
ตกแล้ว นี่ไหม
จับด้วยฉันอยากจับไม่พนัด อ้า
มันเปื้อน
เหมาะ เสียบแน่ด้วย
ผมให้
ผมจะของนอนแล้ว
แล้วกี่ว่าผมเขานะนั่งกินอีกแล้ว
ลุกขึ้นไหมลูก ไป เอาไปตกเดี๋ยวเอา ตกได้ ใช้ไก่อะลูกนางถาพอบุญถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง อืมขี่ลง
ตกได้วะ
ตกเลยลูกตกเลย
อ่ะนี่นี่นี่ยืนยืนนี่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 นะเบิ้งเบิ้งเบิ้งกูกูกูพ่ออยู่
มาสมัยมาอย่างยองยางอะมามามายังอย่างยางค่ะ เป็นอย่างยาง เด็กในไก่เลย มีไก่มีตู้ไว้ลูก มันไก่มีตู้เฮาเลยไก่ไก่คนเลยไก่เขกไอ้นี่ เออไก่เพิ่นเพิ่นห้างเลย อย่านั่งอย่านั่งนั่งไปทุกที่ทุเรียนได้ อ๋อกบอย่านางงามเด้อ ห้องมาห้องมาเลยกุ๊ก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  กุ๊ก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 เขียวไป ไป กุ๊ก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  กุ๊ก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  อีหลาวมีข้าวเกลือมัน มันกับบ่มาแหละ อ่ะ มันบ่แม่นไก่ในตู้เลยลูก เจ้าอย่าเกลือนะ กุ๊ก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 จ้ะ ห้องไป ห้องไป ใช่ค่ะนะ ใช่ อย่าตกดิอย่าตกดิอุ้ยอย่าตกดิอย่าตกดิ โอ้คนนี้หน่อยตั้งขี้ดื้อดีละอันนี้คนนี้หน่อยตั้งดื้อดีดอน อืม
มันยมหัวอะไร
บ่าวหยัง บ่าวหยังคนขี้ดื้อ ใช้เอี่ยมยังสร้างขี้ข้างไปอัน
มันเปื้อนแล้วอาชนะ
ไปที่ที่เรียนให้ดู มองงามใช่ จับบ่จับบ่ จับบ่ไม่ไม่จับ ขดมันโง่ ไงหัวแตกหินหยะอยู่
แดดแห้งแห้งเนาะ ป้าดอกดาวเรืองน่ะได้ซัง
นี่ เราขายเลย ขายทุกวันพระ
บ่
ก่อนไม่ไล่วะเฮ้ย
อืม
ไม่ยงไพ่ที่ชวนมากเนาะ
ก่อน ก็น้อยบง
ไม่บงว่ะ
น้อยบงไปสิคาสิเมต ฉันก็น้อยได้ เฮ้ยสาวดำนี่ <laughs> เฮ้ เฮ้ยสาวดำเว้ย
อ่ะย่างไหมย่างไหมย่างไหม ย่างจ้า อุ้ยเหลนห่อนแท้เนาะ
อืม
สังสังกะสีอะเนาะ
แห้งกันติ
สังดังหยาสีเย็น
วาสนาขี้ดื้อแท้เนี่ยอย่าดื้อนะวะ ไม่เป็นทั้งบ้านเฮาเด้เนี่ย
อืม บ่ได้มาได้ดื้อบัด
อ่า
อ่ะจับจับจับอ่ะไม่ให้จับไม่ให้จับ ยืนอยากงอยยืน เจ้าก็จะมันดื้อเนาะวะ
มันบ่ได้หามันบ่ วาสนาขี้ดื้อ
ไปเด้อไปเด้อ
คนขี้ดื้อไปที่ต้องอยู่เฮือน
เด้อเด้อ อืม บ้าบ้าเพิ่นว่า คนขี้ดื้อมันนี่อยู่เฮือนนะ
คน
บ่ช่างสิบ่แม่น
คนไปซี่ต้องอยู่เฮือน บ่ต้องไปใส่คนไปเสีย
บ่บ่ให้มานำปลาปลากะตัวดื้อเลย
นี่ถ้าเต็มจอ <laughs> เต็มจอเนี่ยใช่เขียวนะ บ่ ฮ้อน เออสี่ใช้สี่ใช้ผู้ บ่รอผู้
เครื่องทั่ว
อ๋อแดด แดดแห้งอะไร เอาวะ
ใช่ คนดื้อแบบนี้อยู่เฮือน
เราก็อยากมาคือกัน
อยู่เฮือนคนขี้ดื้อแบบนี้
โอ้ยอยู่พี่ก็มีมังกี้บ่ น่ะ เห็นจอกซามังกี้เลย
มีวัดนะ
ขี้เหงื่อจักวะ <laughs> ขี้เหงื่อยังหอยเว้นอยู่เนาะ
คนขี้ดื้ออยู่เฮือน
อย่าเฮ็ดของเพิ่นนี่
เฮ็ดของเพื่อนนี่ลูกล่ะ หายนี่
เฮามานั่งอยู่ตู้เพิ่นเฉยนี่
มายืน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  จักยามได้บัดนี้แม่สิพามาบัดนี้
อืม
เออตุดื้อ
เฮาสิให้อยากมาคุมื้อบ่นะ
เป่าบ่ฟัง
ว่า อาจนา ยับมายับมาแท้
คนขี้ดื้ออะ มาพี่มาหาแม่จ่อยพี่ มา มามา มา มา มามามา มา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  มามามาพี่ มาหาแม่พี่ มาหาแม่พี่ ตกไปหา แม่สิไปจับมันเด็กตะปูเผากัน ตอนขี้ดื้อ
อย่าช่องป้องเหี่ยวได้นะ ว่าหยอกชื่อ บ่แม่นดอก
มาหน่อยมี่ มาหน่อยมี่ มาพี่มาพี่มาพี่
แม่ไปแล้วแม่ผู้
พี่มาพี่ได้ใช่พอบุญไปห้องแล้วไปห้องแล้วไหม ป้าป้าเดี๋ยว ห้องเถอะ
เดี๋ยวบ่จ้ะ
ห้องแล้วไหม
น้ำไม่ได้แท้เนาะ ว่าหยังอันนี้ค่ะแต่อ้อยไปยักนี่ บ่ เออกระตุ้นกระตุ้นนะกระตุ้นคือน้ำหัวสาวเลยวะ แบบเดียวกันเลย ท่านะ ใช่เขียวนะ อุ้มเมียนอีก ยำนำนำนะ
มาพี่มาพี่
ตกใดตกใด
มาพี่มาพี่มาเด้อเด้อลุกลุกลุกไปป้า ไปน้ำปลาปลาก็ ไปน้ำปลาปลาก็
ตกใดวะเด้ย พี่มานั่งพี่ไว้จะหน่อยแม่ตัวคนเด็ดอ่ะ ทั้งนี้มันอันเพศได้ได้นี่
ตัวชิตกตาราง
มันเพศทั้งนี้แหละ
มึงรู้ว่า มึงเนี่ยบุหายจับได้
มันมันเปื้อนเลยวะ อยู่ในศาสตร์นี่แล้ว
มันแดดได้ทั้งนั้นนะ มันดื้อดีเราดูกัน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้แม่บอกเอาแม่บอกเอามาเติมเงินนั่น
เอ้ยมีใจยังนะ
อืมจึงดื้อดีดอก
หัวทำไมได้หัวทำไมได้
พามาอยู่โฮมสิมาโฮมสิมะ อย่าดื้อฉันดื้อแล้วแม่บอกให้มานำได้เปิดหา แม่บอกให้อยู่เพื่อนพุ่นละ ฉันลูกไปพูดอยู่หน้าให้มาตู้ไปไป ไป
มือทำ
มืดบ่
อืม
นี่ไปนั่งที่นี่ นั่งที่นี่ เฮือนเฮือน เออชมอูได้เฮือนงามใช่น่ะเฮือนหลังใหญ่ครับ วาสนามาหลินต่อพี่น้องเลย ไอเทคแบบนี้ใช่ <laughs> พอบุญพาเที่ยวว่าลูกมานี่ ไอ้พอบุญพาอีหละเที่ยวว่าลูกบ่
เกี่ยวมือดิ
ชมพ่อจึงอยากมาแล้วตอนนี้พ่อบุญพาเที่ยวลีเลาะนี่
บ่
บ่ลูก
หึ
พาอันโซล่าเลาะมึงกระเป๋าก่อนเนี่ยค่ะทาง
ทางไหน
ทางพี่ ทางพี่ได้ โซนเสือชั้นในอ่ะนี่ ใช่แล้วเก่าขึ้นหลายบ่ อืม
โอ้ย
ใช่
คนหนัก
<laughs> ใช่เบิดเท่านี้เองละ หมดแล้ว
แม่หรอกไหม
มาพี่ดู หมอนข้องข้อน <laughs> หมอนข้องข้อน กางเกงตัวนี้งามใช่เนาะ
คุณในบ่มีบ่
หลาวมีหลาอย่างนี้ ไปเบิ่งนู้นมา มีแต่รถได้ทางนี้เนาะว่ะเนาะ
จะทำมาให้ได้
อืมคือโล่งแท้
คุณเหตุมันเคย แล้วอ่ะ
โอ้เอาบ่บาทรถนี่วะ ผมมีเงินซื้อ อู้ขอบุญนี่เสร็จ
มีพลังอยู่เนาะ
เอาไหมพอรถเข็นนะ
อ่ะ
เอาถูกบ้านเนี่ย
เอานี่บ่ซะ
เออเอาน้ำหนีแล้วรถเข็นก็
ทางออกคุณว่ะ ไม่รถเข็น
เอาได้อยู่เอาอันอันอุ้ยหันได้กันนึงอุ้ยกระเป๋ามาขายนี่ก็
ไป
เอาไป
ไป
ไปเลยเดี๋ยวดิโก้
บ่ย้านแล้วมัน
บ่ย่านได้
ไม่ได้มีใบพอโฮมนะ
ลืม
เบิ่งเบิ่งหาซื้ออันน่ะอันอันปั่นถูเรือนน่ะเอาไปให้
เออนั่นน่ะน่ะ
อันนั้นปั่นปูเพื่อ
น่ะ
อืม
ไม่ต้องการมานาน
เจ้าชื่ออันปั่นถูเฮือน บ่เพาะ
หึ
เจ้าชื่ออันถูเฮือน
เอาอยู่เด้มันก็
อ้า
มีน้ำ
อีพ่อสิซื้ออันถูเฮือนบัดนี้เฮือน
นี่เอาสีนี้เด้อถ้าเราเราถูกเราสีนี้
ราคาเท่าไหร่น่ะ
โอ้
โอ้คักบ่ลูกคักบ่
น่ะ
คักบ่ หืม
เอาเหยียบเลยให้เอาเหยียบ
โมเมนต์ตัวเหยียบอันนี้นะ แบบเฮาเฮายุ่งปั่นปั่นปั่นลงซื่อได้ปิ่นเฮาเฮาเออ ปิ่นปิ่นปิ่น
เบิ่งลองมึงอยู่ ไว้สิแบบ
มันโมเมนต์ตัวเหยียบบ่แล้วก็มันมีตัวเหยียบแล้วเนาะพอเนาะ
เออมันเป็นตัวเหยียบ
อืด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 
จิ มันจะไปได้ยัง
เป็นเป็นเนาะ
เป็นช่วงที่
มันต้องเอาตัวมันมันมีอันตัวปั่นในผ้าเหยียบสิได้อืดอืดอืด
เล่นอ่ะอันนั้นน่ะแม่นละ มันใหญ่กว่า
บ่แม่นนี่เนาะ
อันนั้น โอเค
ใช้ลูกใช้ ใช้
มันคือกันนะ
เออมีแบบเหยียบ
มาตัวอีหน่อยงามแท้บ้านนะ อยากได้ทางขยะนี่ ผาปิดนี่ ไป ไงตัวอีงามใช่ไหม แต่ก่อนมันคือมีตัวเหยียบ
อันนี้ อันนี้ พอเขาเตะเตะลง
เขาแหลกดอกอ่ะมันเฮาเหยียบแล้วมันนั่นได้ได้
เด็ก
<laughs> ดิ หักก็ลูกหักว่ะ
ไม่ใช่นี่เด้
หักป่ะ สนนะ สนพอบุญนะสนพอบุญนะ สนพอบุญนะสนพอบุญนะ สนก้นพอบุญนะสนก้นพอบุญนะ ตุ้ย
อ่า
ติดบ่พอนั่นนั่นนั่นนี่ ติดบ่พอ
อืม มันชื่อแบบเหยียบมัน
นี่น่ะ
บ่มันเป็นทางแบบ
เอาใหม่ นี่ก็นี่ก็ เนื้อ อันนี้อันนั้นเหยียบ มันถึงน้ำเนาะ
ใช่หรอ
แสนแปดสิบห้าบ่
แม่นเนาะ
ตัวเชียดยังเนี่ย
คือยัง
มันเป็นเรื่อง
การเห็นจักอยู่ห่านใช่มันเป็นมันคือถังขยะนี่เด้มันเป็นแล้วเฮาก็เหยียบเหยียบมุนมุนมุนนะ นั่นน่ะ
นี่นะตัวนี้เอาน้ำแล้วเนาะ
โอ้ไม่เอา
อืม
อันนั้นมันนี่เลย
อืม
ขึ้นเพื่อนห้อง เฮ้ค่ะวะ
มึงเนี่ยล่างห้องน้ำนะ บิงบองจับ สีชมพูบิงแบง
มันอยู่
บิงแบง
เอาบอลอยู่ขี่
บอก
เอาเอา
ไปชุกน้องไปเมืองทั้งทั้งในกว่าผม
ขี่เวลาขี่ลง
อืมหนูทานหน่อยงามแท้
ซึ่งเนาะ งามอยู่
หมอทานง่าย เจ้าหนังเรือเรือตุ๊กเรือ
ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เนอะ
ทางไหนเหรอทางนี้ปะ
มันคือนั่น
มีแต่แบบนี้เนาะ
อืม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มันคือนั่นค่ะ
อืม
นี่นะ <laughs> รถค่ะ
อือฮึ
แม่สี่แสนแล้วพอ รถยังขอ
นี่นะ
บ่มีเนาะอันที่กันอยากไล่ น้ำยาซักผ้า แพบแพบถ้าต้องเอาน้ำยาพุ่น
ก็ทำไม่
ขับรถบ่ลูก โชนน้ำยาซักผ้าวาสนาไปเอาน้ำยาซักผ้ากันพุ่นอ่ะ
นี่
พุ่นพุ่น
มาไหม
คือเห็นเบิดแล้วนะ อ่ะสีพี่เด้อลูก
เออนั่น
สีชมพูบ่
เออนั่นแหละ สีแดงนี่เนี่ยหอม หอมดี เนี่ยตกนะ ตกนะ ระวังตกนะนะ
ผูของเฮาอยู่ผู้
แมวบ่
เออมาพี่มาก่อนนะ มาพี่เด้อ
บ่เห็นอยู่ผู้ใด
นี่
อยู่นั่นน่ะ
บ่แม่นบ้านนึงแม่นบ่ นี่อันนี้บ่
เอาเห็นอยู่ทางน่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่ใหญ่บ่ อันนี้ก็แม่นบ่
ได้
เออ
น้ำยาปลาพนมบ่น้ำยา
มันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มบ่
ทางไหนน้ำยา
น้ำยาซักผ้า
มีแต่แพะ
ต้องเห็นอยู่ตรงนู้น
พอเจ้าหาเอาหาเอา
จะแพ็คคู่แพ็คคู่ นี่เห็นซูมนี่แหละ นี่นะ
บ่แม่นพี่พี่พี่
มันไม่แม่นเนาะ ทางนั้นเนาะ
พี่
นี่นะ
อ้ำ
นี่เด้
นี่
อ้ำ
ฟังนี่
นี่นะ
ฟังนี่ซัก
มาเอาแปรงทุกเขียวกัน มัน
ตัวนี้ปั๊มยาปลาพนมพังนี่เนาะ พี่สาคำก้นอยู่พี่
อืม
พี่สีม่วงเอาแล้ว
ตกเลยว่ะ หมอสีม่วง
อีแดกได้แปลงพันธุ์มาเบิ่งเบิ่งแม่สิเบิ่งให้เบิ่ง
มันเป็นไม่ได้หรอก
ของเล็กน้อยมันเป็นเลย นี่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 แม่ซื้อให้ตัวนี้
ยังไม่มีฟันเลยนะว่า
นี่นี่ นี่ นะพ่อนะ ให้ลูกนะ แปลงหอบเลย เอา
เอา
ให้ให้น้องจับแน่พะ
เอา เอา เอาละอย่าดิ่นเลย
แปลงสีเขียวเจ้าเลย <laughs> รุ่นรุ่นเก่ารุ่นนี้นะหอมหลายยำยาสักปรับพนม ที่ใส่นะ
อ่อนเนาะอ่อนนี่นะ
ฮึแต่ยังได้แนวแข็งๆบอก
เนาะ
น่ะอันทึ่งอ่ะ อยู่ตัว
พอเกณฑ์นะแข็ง
นี่นะอันอ่อนนี่นะ
ไม่แต่อ่อน
อ่อนมันเต่งบ่ครับ
อืมมันจะซื้อมาเพียงเลย
แถมเสือดิ โอ้ไป
อย่าเห็นก็เฮ้ยยายายา
ไปห้างขนมเอาว่าขนม
ป้าว่าอย่าเห็นมันเบื่อตายบอกเลย
ว่าจังนั่นลูกละ
เย็น
ไปกินน้ำได้บัด
เอาขนมไหม
น้ำเย็นๆอยู่ทางไหนเลยอยากกินเลย
ขนมไหม ว่า
ว้าผักยังเฮยคือมันใหญ่ได้เฮยนี่ ยังไง ยังไง มันจะเกิดท้องพ่อท้องแม่ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
อืมหาได้เลย
เอาไหมมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อืมกินไม่เป็น
เนื้อทอด
อืม
ทอดเลย
มาเออมากนะสิบเก้าพันบอน ไปไปกินน้ำเย็นๆพู
ซื้อมา
นั่งดีๆนะลูก
เนี่ย นี่ไม่ซื้ออยู่นี่ เราแบนนี่
พอบุญเฮ็ดจับนะมันแตกของเพื่อนนะมึงนี่ เฮ็ดไปตุทีบไปแลนไล่
จบกินไว้
มีว่าบอก เมื่อกินหนอขาวบอก
<laughs> ซื้อมากินยังเท้า
แก้วละสามพันบ่
เออซาซอง
เอาวะ
เอาไปแซงนี้พอเอ้ย มันสิมีนั่น นี่น้ำนี่เอาน้ำนี่ กินน้ำนี่ ใช้เปิดมาได้พอ พอหยิบมานี่
อันนั้นนะ
หัวเสือน มาเลยสองขวดสามขวด กินน้ำนะ ไป
เดี๋ยวเกี่ยวกันวะ
<laughs> ยังดุนะอยากลงแหละ ลงแล้วบ่ หื
ไป บางบงโลก
ใช่
อ่าแคบได้หมอนยาวๆนี่นะ
เขาได้ผ่อน สาม
สามสิบเอ็ดพัน
เอาเบิ่งกันก็ได้
เฮ้
กันเป็นตาตาแซ่บเอา
เฮ้ นี่ที่อยากจับเพิ่นนะ
นี่แค่โตเป็นตาแซ่บไม่มาก
เปิดคาราโบ
โอ้
อืมแซ่บแบบ
ไปลูกไปมึงว่าอยากนอนนะ โอ้ปันไรเหมือน ครูไปช่องนั่นก็ได้ครูช่องแล้วบ้าง
แม่เข้ามา
น้ำมักน็อตบ่อนี่ ฝั่งนี้ไม่มีโดยดอก
อ่ามันใกล้บ้าน
จับอะ วาย ใช่ดอก บ่อยากนั่งตัวนี้ อ้ามวนพอ <laughs> วะ เมืองง่ายดิ
ไปพอแล้ว
ไปไปไป
ไป
ไปออกไป ฮ้อนฮ้อนรู้สึกว่าฮ้อนฮ้อน
มันนอก
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะแบตกับเบิดพี่น้องเลยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมเนาะ
เลย
แล้ว